อ๋อ ก็จริงๆสนิทกันค่ะ ก็เหมือนเป็นน้องที่เคยทำงานอยู่ที่คลินิก
อืมอืม
นะคะแต่ว่าออกไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้เจอกันนานมาก
อืม อืม
แต่ล่าสุดก็มีการได้พูดคุยกัน ซึ่ง หมายถึงว่าตัวน้องเขาก็อยากที่จะขอโทษหนิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เหมือนเป็นสื่อกลางอะเนาะหมายถึงว่าเราก็
อืม
เอาสิ่งเนี้ยไปพูดกับหนิง ก็เท่าที่เราคุยรู้สึกผิด
อืม
อยากเจอหนิงอยากขอโทษอยากแบบได้คุยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าณตอนนี้เราก็บอกเขาว่าต้องให้เวลาหนิงอ่ะหนิงก็ยังไม่พร้อมหรอกมันเพิ่งเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะต้องรอให้ทุกอย่าง มันสงบก่อน
อ่ะพี่ย่าค่ะกับบทบาทการเป็นผู้จัด
ผู้จัดครั้งแรกเป็นไง
ค่ะ
เออเป็นไงบ้างคะ
บ้าง
ก็ ปวดหัวดีค่ะ <laughs> คือปกติเราก็จะอยู่ในฐานะนักแสดงนะคะเราก็จะรับผิดชอบแต่บทของเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ได้ยินแบบ
อืม
ผู้จัดหลายคนที่บ่นเกี่ยวกับการทำละครอยู่แล้วล่ะก็คือเราก็เหมือนกล้าๆกลัวๆมานานนะคะแต่มันถึงเวลาที่แบบ มันก็คงถึงวัยหนึ่งที่ อ่ะลองดู
อืม
พอดีทางไทยรัฐทีวีก็เปิดโอกาสให้เราด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะนี่ว่าเปิดโอกาสแล้วไม่ลองก็ไม่รู้เนาะก็เต็มที่อะค่ะก็เลย
อืม อืมอืมจริง
ได้ลองทำ
จริงๆมีเพื่อนๆรอบตัวแบบว่าทำกันเยอะมากผันตัวเป็นผู้จัดกันเยอะมาก
คือหลายๆคนบอกว่าถ้าเกลียดใครอะหลอกให้ไปเป็นผู้จัดสิ <laughs> จะหัวงอกเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ กลัวไงคะเพราะว่าโดนแบบขู่มารอบข้างค่อนข้างจะเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีหลายๆคนที่แบบไปดูเพื่อนเดอะซีแอนอะ
อืมอืม
ไปดูสิมันเครียดมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืม
ก็กลัวเหมือนกันแต่ก็เอานะ
เราโดนใครป้ายยามาคะรอบนี้
รอบนี้โดนป้ายยาในเรื่องอะไรที่ให้มาทำเหรอ
ให้มาทำผู้จัด
อันนี้ตัดสินใจเองเลยค่ะก็คือว่าทางคุณนิก
ค่ะ
เสนอมาให้โอกาสมาเราก็เลยแบบแหมจะไปปฏิเสธเนาะมันได้โอกาสเราก็เลยก็อยากจะลองดูสักตั้งเหมือนกันเนี่ยค่ะ
อืม อืม มีขอคำปรึกษาจากใครบ้างไหมคะ
พอลองแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
คำปรึกษาเหรอคะจริงๆมีคุยกับคุณบอยพีรพลก็มีคุยกันบ้างอะไรเงี้ยเพราะนางก็จัดหลายเรื่องอะเนาะค่ะแล้วเราก็เลยแบบ
เออจาก
เหมือนพอได้มาคุยกับทางช่องเราก็รู้แล้วว่าโอเคว่าความต้องการของช่องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยกันเลือกนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โชคดีที่เราก็มี พี่ที่อยู่มือขวาดีกว่าพี่จูอย่างเงี้ยค่ะพี่จูเขาก็เป็นคนที่เราเจอกันมาตั้งแต่เด็กสมัยเล่นกระโปรงบานขาสั้น ใช่พี่จุเป็นภรรยาของพี่ต้อชาติชายแก้วสว่างที่กำกับกระโปรงบานขาสั้นค่ะ
เด็กจริง อืม อืม
เราก็เจอกันมาเล่นละครกันมาแบบหมายถึงว่าพี่จูก็จะอยู่เป็นเบื้องหลังทีมงาน
อืมอืม
เราก็ได้แกมาทำทุกอย่างให้เพราะเราก็มันก็ใหม่อะเนาะเพราะปกติเราก็เป็นแค่นักแสดงทำแต่รายการทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยหนักใจเพราะว่าเรามีผู้ช่วยเราที่แบบ
อืม
ที่มือหนึ่ง
อืมจริงพอได้ลงสนามจริงๆอย่างเงี้ยเออมันสมคำล่ำ
อืม เออได้มันลองแล้วเป็นยังไงบ้าง
เป็นอย่างที่เพื่อนขู่ไหมคะ
ลือไหมคะแม่
ก็เป็นค่ะเป็นเพราะว่า เราก็เข้าใจเราผู้จัดแล้วเนาะเวลาที่แบบต้องคุมงบ
อืม
ต้อง คือบางกองอะเราไปแล้วแบบ การจะ กินน้ำอัดลมหรือกาแฟสักแก้วต้องมีการนับอะไรเงี้ยนี่คือสมัยอดีตนะแล้วก็ไม่เข้าใจแบบแล้วก็จะมีทีมงานจะมีนักแสดงมานั่งเมาส์แบบในกองว่าแบบเออทำไมต้องงกขนาดนี้วะทำไมอะไรอย่างเงี้ยพอมาเป็นผู้จัดเองอ่ะเราก็จะเข้าใจละยิ่ง
อืม อืม เออ
สมัยเนี้ยงบประมาณในการทำละครมันเท่าที่ทราบมันไม่ได้มากเหมือนเมื่อก่อนมันต้องตัดงบกันเพราะว่า
อืม
ช่องก็เยอะเนาะแล้วก็รายได้มันก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องช่วยกันประหยัด
อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็บอกพี่จูนะว่าแบบเราก็อยากให้ทีมงานได้กินอิ่มอยู่สบายนักแสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยแบบ นั่นแหละ
เออ
ปวดหัวไหมคะ
ปวดหัวไหมหรอจริงๆกว่าที่มันจะมาเป็นละครเรื่องนี้ได้มันก็ปวดหัวตรงอาจจะตรงบทที่แบบที่คุณดิกเองก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสแล้วก็จริงจังมากค่ะบทมีการแก้กันลื้อกันหลายรอบค่ะเพื่อให้มันออกมาดีที่สุด
อ่า อืม
แต่ว่าพอหลังจากที่เปิดกล้องแล้วก็ทำงานไปแล้วเนี่ยก็ไหลลื่นแล้วค่ะ
อืม
ถ้าถามว่าติดใจหรือเข็ดคะกับการเป็นผู้จัด
ก็ยังโอเคนะ
อืม
ก็ยังโอเคก็ยังเรียกว่าถ้าเข็ดก็คงไม่ทำซีรีส์วายต่อ <laughs> เหมือนแบบเราก็รู้สึกสนุกกับมันนะคะ
ได้อยู่ เออ
อืมอืมจริงพี่ธัญญาคาดหวังกับ
อือหือ
ตำแหน่งนี้ยังไงบ้างอยากจะให้มันไปในทิศทาง
บทบาทของแกเป็นผู้จัด
ค่ะ
อืม
ก็เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนะคะเราก็แค่อยากให้ละครที่เราทำหรือว่าซีรีส์ที่เราทำประสบความสำเร็จคนดูชอบ
อืม
ผู้ใหญ่ในช่องชอบอะไรเงี้ยเราก็โอเคแล้วค่ะแล้วก็คนดูแบบดูแล้วสนุกอะยิ้มไปกับมันเพราะว่าละครเรื่องนี้เป็นละครแบบเบาสมอง
อืม อืม
ดูแล้วยิ้มดูแล้ว ไม่ต้องซีเรียสคือเครียดในชีวิตเยอะแล้วอะค่ะพระเอกนางเอกน่ารักอะไรอย่างเงี้ยตัวแสดงทุกคนคือทุกคนก็เต็มที่กันจริงๆเพราะว่าตอนนี้ถ่ายละครตอนนี้คือต้องบอกเลยมันร้อน
ค่ะ อืม อืม
ใช่
มาก
อืมอืม
ร้อนจริงๆ คือแบบ
อืม
คือทุกคนก็เต็มที่อะค่ะ ไม่มีใครงอแง ไม่มีใครแบบรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือการที่จะเป็นนักแสดงจริงอะมันก็ต้องอดทนเนอะหลายๆคนอาจจะนึกว่าสบาย จริงๆมันไม่สบายค่ะ
อ่ะพี่ย่าฝากแล้วกันค่ะผลงานชิ้นแรกของเรา
อืม
ดอนบ้านดอยปอย
ค่ะดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งนะคะ ก็จะ on air วันที่ 10 มิถุนายนนะคะ เวลา 6 โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีนะคะ ก็ฝากด้วยฝากเนื้อฝากตัวในฐานะผู้จัด
อืม
ก็อยากที่จะให้ทุกคนชอบนะ feedback กันด้วยก็ดีค่ะ ชอบไม่ชอบยังไง ติชมกันได้ค่ะ ยินดีรับฟัง
อืม
กับทุกๆคอมเมนต์เลย
อืม
อืมโอเค
อ่ะคุณแม่ขออนุญาต ถามเลยได้ไหมคะ
เอาตอนนั้น
อีกเรื่องอ่ะที่พี่ย่าเหมือนแบบก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็แบบเป็นฝ่าย
จ๋า ค่ะ
support พี่หนิงอะไรอย่างนี้
ค่ะ อือฮึ
อืมตอนนี้อะไรยังไงยังแบบมีโอกาสได้คุยไหมล่าสุดเมื่อเช้าพี่หนิงไป
กับ อ๋อก็ได้คุยได้คุยค่ะ
อ่ะกับพี่หนิงเป็นไงบ้าง
อืม
ได้คุยนิดนึงว่าอยู่ศาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็ได้คุยกันเรื่อยๆเพราะว่าเหมือนเราอยู่ฝ่าย
อืม
support ความรู้สึกมากกว่าด้วยความที่
อืม
มันเหมือนแบบคนที่เจอปัญหาแบบเนี้ยมันก็จะอยากคุยกับคนที่เคยผ่านมาว่า
ผ่านมาก่อน
อืม
เออแต่ละคนคิดยังไงมีความคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือคุยกับเขาเรื่อยๆค่ะก็เหมือนแบบคอยเติมพลังบวกให้เขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเชื่อว่าเขาเป็นผู้หญิงเก่งอะแล้วก็เป็นแม่ที่เก่งที่
อืม ค่ะ
แต่เขาก็จะมีมุม ที่อาจจะดูภายนอกดู strong แต่ว่าเขาก็จะมีมุมอ่อนแอของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็พยายามแบบ ก็นะพยายามให้กำลังใจ
อืม
อย่างณตอนนี้ก็คือพี่หนิงถือว่ากำลังใจดีขึ้นมากไหมคะพี่ยา
กำลังใจดีขึ้นค่ะก็คือเหมือนเวลามันผ่านไปด้วยเนาะแล้วก็ มีน้องนิรินที่ให้กำลังใจแม่ที่ เด็กฉลาดอะฉลาดพูดฉลาดคิดแล้วก็แบบไม่บอกหนิงหนิงโชคดีมากเลยอะหนิงมีลูกแบบเป็นน้องนิรินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืมอ่ะก่อนหน้านี้เห็นพี่ย้าไปถ่ายคลิปแล้วบอกว่ายืนยันว่าอยู่ยังอยู่บ้านเดียวกันเดียวกัน
ใช่ค่ะยังอยู่บ้านเดียวกันก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกับเราเนี่ยแหละก็คือ ยังอยู่แต่ว่าโอเคก็ปัญหาก็คือปัญหาแต่ว่าเป็นพ่อและแม่ก็ยังเป็นพ่อและแม่แล้วก็ดูแลลูกกันอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยววันหนึ่ง
อืม
ถ้าเคลียร์กันได้มันก็ปัญหานี้มันก็อาจจะจบไปก็ได้อะไรเงี้ยค่ะจะต้องรอเวลานิดนึง
อืม อืม
แต่เหมือนในคลิปพี่ย่าก็บอกพี่จินว่านี่คือแบบภรรยาที่แบบ ดีเด่นดีที่สุดหาแบบนี้ไม่ได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ใช่คือจริงๆเราก็สนิทกับทั้งคู่นะกับจินเองก็สนิทค่ะแล้วจินก็เป็นน้องที่น่ารักอ่ะคือ พี่เป๊กก็สั่งสอนไปเยอะอะกับจินอะคือตัวเองก็ถึงแม้ว่าจะเป็น role model ที่ไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> แต่นางก็สอนน้องอะค่ะก็คือเหมือนแบบ ก็แอบได้ยินว่าแบบก็สอนว่าครอบครัวต้องมาที่หนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยลูกเมียอะไรประมาณเนี้ยมันเหมือนแบบ
อืม
เนาะคนเราก็อาจจะมีการหลงทางกันบ้างอะไรบ้างถ้าวันหนึ่งมันคิดได้อะไรได้มันก็ดีที่สุดอะค่ะ
อืมพี่ย่าขออนุญาตถามอีกนิดนึงคือเหมือนในโซเชียลเนอะตอนนี้เขาก็แบบเริ่มแบบจิ้มแล้วว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
มันดันไปตรงกับผู้หญิงบางคนที่เหมือนแบบเออเขาเข้านอกออกในบ้านรู้จักพี่เป๊กหรืออะไรแบบนี้ด้วย
อ๋อก็จริงๆสนิทกันค่ะก็
อืม
เหมือนเป็นน้องที่เคยทำงานอยู่ที่คลินิก
อืมอืมอืม
นะคะแต่ว่าออกไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้เจอกันนานมาก
อืม อืม
แต่ล่าสุดก็มีการได้พูดคุยกันซึ่ง
อืม
หมายถึงว่าตัวน้องเขาก็อยากที่จะขอโทษหนิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เหมือนเป็นสื่อกลางอะเนาะหมายถึงว่าเราก็
อืม
เอาสิ่งเนี้ยไปพูดกับหนิงให้หนิงฟังอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็แบบว่าก็ขอเวลา
อืม อืม
ก็เดี๋ยวรอให้ทุกอย่างมันโอเคคลี่คลายอะไรกว่านี้
อืม อืม
เพราะหนิงเองอ่ะก็ไม่ใช่คนใจร้ายอ่ะคือหนิงเองเขาก็
อืม
พูดถึงเขาเป็นคนแบบเป็นคนใจอ่อนนะเป็นคนขี้สงสารด้วยอ่ะ
อืม
อืมจริงเราลำบากใจไหมครับสนิทกันสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายสนิทหมด
คือเราก็เราไม่ได้ลำบากใจเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องอะไรอะไรที่ผิดเราก็ต้องว่าไปตามผิดอะคืออย่างน้องที่เข้ามาเราก็ต้องบอกเขาว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดอะไรเงี้ยในเมื่อมันพลาดไปแล้วแล้วอยากจะแก้ตัวแก้ไขอยากจะขอโทษก็ต้องรอเวลารอให้ทุกอย่างมันคลี่คลายมันโอเคเพราะเราก็เชื่อว่าหนิงเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนใจร้ายอะหนิงเองเขาก็เป็นคน nice เป็นคนแบบ ก็มีเหตุผลนะคะ
คือเรียกว่าน้องคนนั้นเขาก็สำนึก
ก็เท่าที่เราคุยรู้สึกผิด
อืม
อยากเจอหนิงอยากขอโทษอยากแบบได้คุยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าณตอนนี้เราก็บอกเขาว่าต้องให้เวลาหนิงอ่ะหนิงก็ยังไม่พร้อมหรอกมันเพิ่งเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะต้องรอให้ทุกอย่างมันสงบก่อนอ่ะ
อืม
เรื่องพวกนี้มันใช้เวลา
อืม
คิดว่าถ้าขอโทษแล้วจะมีผลต่อการที่จะไม่ฟ้องหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะพี่ย่า
อันนี้แล้วแต่หนิงเลยอะค่ะคือเราไม่รู้ว่า ความเสียใจหรือว่าความ โกรธของแต่ละคนอะมันขนาดไหนบางคนก็ อาจจะหายเร็วอะอย่างเราอะบางทีเราเหมือนเป็นปลาทองเลยอยู่ดีก็ลืมอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่เหมือนกันเลยอะแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ